สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้มา อาจจะไม่ค่อยได้บันเทิงกับเสียง มากันกำลังจะพูดเลย อาจจะไม่ได้บันเทิงกับเสียงรถแล้ว เพราะว่า ได้อุปกรณ์ทดสอบใหม่ ซึ่งเสียงผมอาจจะเบาลง นิดนึงหรืออาจจะเยอะเลย ซึ่งคลิปนี้จะเป็นตัวเทสว่า เสียงเนี่ย โอเคหรือเปล่า นะ ที่จะบอกก็คือจะไม่ได้บันทึกเสียงรถแล้ว เสียงผมเบาลง แล้วก็ คลิปที่แล้วอาจจะกระตุกกระตุกนิดหน่อย เพราะว่าผมได้ลองอุปกรณ์ อัด ด้วยวิธีการแยกเครื่องอัด นะครับ แต่ เครื่องอัด ที่ใช้เนี่ย CPU กับการ์ดจอมันไม่ถึงเกณฑ์ที่จะอัดแล้วลื่นนะ ทีนี้ก็เลย วกกลับมาใช้อุปกรณ์ตัวเดิม แล้วก็เปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่ก็คือไมค์ ครับ ก็คือจะใช้เป็นไมค์แยกออกมาเป็นไมค์ ติดปกเสื้อนั่นแหละ เพราะว่าถ้าใช้ไมค์หูฟังเนี่ยของผมเป็นหูฟังติดไมค์ ทีเนี้ยมัน หูฟังติดไมค์เนี่ยมันเป็นลายเดียวกัน เวลาเราเปิดเพลงหรืออะไรดังๆเนี่ยเสียงจะเข้าลาย คือมันไม่แน่ใจว่ามันช็อตหรือเปล่า เวลาเราดูอะไรดังๆน่ะ มันจะมีเสียงสะท้อนแน่นอน ผมก็เลยตัดปัญหาแยกไมค์เลย ก็จะได้แยกลายไป ตอนนี้เนี่ย สายเต็มตัวหมด อย่างกับเครื่องช่วยชีวิต นะครับ แล้วก็หน้าคอมเนี่ยถ้าใครมาเห็นเนี่ยโอ้โหเหี้ยแม่งโคตรรก ทั้งยางวงยางเวิงเลย พวกไม้ ไอติมอะไรกินทิ้งไว้แถวเนี้ยโคตรสกปรกเลย ก็ คงมีเท่านี้นะ แต่จริงๆแล้ว เรามีเวลาอีกประมาณตอนนี้ โอเค สักครึ่งชั่วโมงแล้วกัน โปรแกรมที่ผมเตรียมเอาไว้ ซึ่งรอมันโหลดเนี่ยน่าจะเสร็จละ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ตัวเก่าที่ผมจะเอามาลองในเรื่องของ stream นะครับ ว่ามันจะโอเคไหม เพราะว่าผมย้ายสถานที่ย้ายเน็ต เพราะว่าถ้าเน็ตมีปัญหานะผมจะได้แจ้ง ทางผู้ให้บริการว่าเขาแก้ไขให้ นะ ทำให้ใครดูวะเนี่ย <laughs> โอเค ครึ่งชั่วโมงปฏิบัติ 53 5 ครึ่ง โอเค อันนี้เนี่ยเรื่องภาพผมไม่ เรื่องภาพผมไม่คิดเยอะคิดอะไรเยอะละเพราะว่าอุปกรณ์ตัวเนี้ยมันชัวร์ภาพออกยังไงอัดอย่างนั้นแน่นอน เพราะว่าใช้มาสักพักแล้วล่ะ แต่ตอนนี้เนี่ย ขอปรับสภาพนิดนึง โอเคผมขอไปเปิดเนาะเปิด map แล้วทำไมไม่ mark แล้วพี่น้อง อ๋อกด shift วิ่งอีกแล้ว อ่ะเอาล้มอีกแล้ว เสียงเกมอาจจะดังเกิน นะครับ ก็ ทนฟังกันหน่อยเพราะว่าช่วงนี้มันยังอยู่ในช่วงปรับสภาพ ซึ่งของมันยังไม่โอเคเพราะว่า โอ้ย้ายช่วงนี้ย้ายบ้านบ่อยมาก โดนไล่บ้าง กลับบ้านบ้างโดนไล่บ้างนี่อะไรเนี่ย
There's one of the symbols. What does it mean? It must be there for a reason.
Wait, wait, that's not possible. This can't be. Hold on. That's computer code. Let me compile it. Oh, shit, it's an encrypted file.
Upload it to my computer. I'm a master at decryption.
I can't! It's only compatible with the Animus itself.
Upload it to Desmond then. I can't believe this.
What?
Hello, this is... They call me Subject 16. Listen, I don't have much time. There's something I have to show you. We have been lied to this whole time. Everything we know, everything we've been brought up to believe, <laughs> it's wrong. Okay, I've uploaded the evidence, the file that proves it all. But I've split it into 20 pieces and locked each with a code.
ไม่ใช่เครื่องผมใช่ไหมเสียงอะ
<laughs> Can't be too careful. Queen Isabella. No, not her.
CPU ก็เต็มอยู่นะ
What century is it?
ไม่ CPU ไม่เต็ม
Never mind. I've hidden the code to the first file inside this program.
เป็นที่ตัวเกม มันเสียงผมไม่ค่อยขึ้นเลยผมดูในหลอดตรงนี้มันขึ้นน้อยมาก
Find it. Find them all. And along the way, you'll begin to see the truth.
What the heck? How did this get inside our Animus?
Oh, the memory core. We transferred 16's memory data from Abstergo into the Animus 2.0. He must have hacked the machine when Vidic left him alone between sessions.
Oh, hold on, wait a second. The signs on the walls in Abstergo, the ones written in blood, those were clues. He was telling us to look for them inside the Animus.
หมายความว่าไงวะ เออ ไม่รู้อ่ะ อ่ะ ผิด โอเค เอาไว้ ทีหลัง ผมไม่รู้จริง กดชิปอีกแล้ว ต่อแล้วกัน คือช่วงนี้อยู่ในช่วงทดสอบอุปกรณ์ แล้วก็ ช่วงนี้ย้ายบ้านบ่อยมาก ด้วยมีปัญหาหลายอย่าง แล้วก็ ต้องทดสอบเน็ตใหม่ อุปกรณ์ ก็เพิ่งได้มา เพราะว่าอุปกรณ์มันเพิ่งเสีย ช่วงนี้ก็เลยกระตุก กระตุกกระตุกหน่อย เพราะว่าลองอุปกรณ์บ่อยอะครับ ทำใจ บางทีก็เซ็งเหมือนกันนะ เวลาอัดเสร็จแล้ว เอ้ย ภาพมันกระตุก แบบ อยากจะลบทิ้งอะ แต่ถ้าลบทิ้งมันก็ต้องเล่นใหม่เกือบหมดอะ เพราะว่า เกมพวกนี้มันเซฟเป็นสล็อตไม่ได้ ถ้าเซฟอีกสล็อตก็ เล่นใหม่ เฮ้ย ลืมดูหญ้า อ๋อ มีหญ้าให้อยู่แล้ว โอเค จะเปิดอีกไหม ไม่เปิดแล้วเนาะ เสียเวลาวะ เหมือนมันกระตุกนะ แต่ frame rate ก็ไม่ตก ไปที่ตัวเกมเหรอ คนไม่ชอบขวาง ครับ ต้องปรับสภาพกันหน่อย ครับ ได้อยู่ได้อยู่ น่ากดชิปอีกอะ โอ๊ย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  เออ เราเจอทหาร เราจะปาด อ้าว ชิบหายละ จบ ข้างหน้ามีทหาร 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 ข้างหน้ามีทหาร
The devil's longing to greet you.
ข้างหน้ามีทหาร ข้างหน้ามีทหาร เป่งเป่งเป่ง ไปแล้วจ้า เอ้ย ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น ร้านคุณคุยได้ยังอะ เทปอนยังไม่มี ขอก่อนแล้วกัน เลือดไม่น้อย หาอะไรปกป้องตัวเองหน่อย
Well, one man's coin is as good as another. What an outlandish...
มันมีทหารชึบ ต้องการเรื่องเหรอ
Just leave me alone!
กดอะไร เคาน์เตอร์วะ spacebar ป่ะ กด shift อีกอะ อ้าว โอ้ ตายแล้ว เสียเลือดฟรีเลย รีไฟรีไฟรีไฟ
What outlandish gear? More foil.
แท็บ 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 อุ้ยเหี้ย อ๋อ คลิกขวา โอเค โอเค ปรับสภาพได้ละ โอเค ถึงแล้ว อัดแล้วเนาะ รอทดสอบ โอเค เสียงขึ้น แต่ไม่รู้แม่งดังป่ะนะ
I think it's best I leave Firenze.
Where will you go?
My Uncle Mario owns a villa near Monteriggioni.
You're still a wanted man, Ezio.
What would you have me do then?
I've seen posters all across the district. Tearing them down will help the city forget your face. No doubt the heralds also incite the public. Bribe them, and they'll speak of other things. Or you could hunt those who bear false witness against you. They traded dignity for coin. Their loss would not be mourned. Do any of these things, and you should be free to leave.
เอาสิครับ โอเค เดี๋ยวผมขอพักไว้สักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมขอไปดูโปรแกรมที่ผมทำไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปเช็คเสียงด้วย เดี๋ยวภารกิจนี้นี่เราจะต้องไปดึงพวกประกาศจับออก เพราะว่าดูจากรูปแล้วน่าจะใช่ โอเค ผมมาแป๊บเดียว โอเค เรามากันต่อพอดีเมื่อกี้ผมไปปรับเสียงเพิ่ม แป๊บหนึ่งนะ เอ๊ะ ช่างมัน พอดี เสียงก็ยังขึ้นอยู่ อาจจะได้ยินเสียงรถหน่อยนึง เพราะเสียงผมเบามาก ผมไม่ได้เปิด Microsoft
I've added a program for tracking notoriety. This little meter will help you know how far you are between notorious and incognito.
ลิ้นพัน
This will help you know if you should watch your actions. It'll also tell you if the notoriety level is part of Ezio's memory or not.
คือเมื่อกี้ผมไม่ได้เปิดไมโครโฟนบูท เสียงก็เลยเบา แต่อันนี้ผมไม่ได้เปิดหรอก เพราะว่าถ้าเปิดเนี่ย บรรดาเสียงรถทั้งหลายมันจะพุ่งเข้ามา ก็เลย ผมลองเปิดไมโครโฟนบูทแล้วก็ ตั้งไมค์ให้มันรับต่ำๆ น่าจะช่วยได้ เวรกรรม โอเค เราจ้างคนได้ละ จ้างคนให้ ลดชื่อเสียงด้านแง่ลบของเราได้ละ ไปแปะทำขี้เกลืออะไรข้างบนวะ ง่ายกว่า อ้าวผิด โทษ โทษ จบ
Today's top stories.
ไปอีกหนึ่งภารกิจ
Of wheat from this year's harvest has pushed the price up.
เลี้ยวผิด เฮ้ย โอ้โห ฝูง people ฝูง people เครดิต BRF ชับ เซฟเซฟ
Bentornato, Ezio. Were you successful?
Yes. Madre?
Ezio! Where have you been? They wouldn't let us leave. And Mother, oh, she hasn't spoken a single word since we left the house. Father will need to sort things out. Where is Father? And Federico? And Petruccio? Hmm?
Something's happened.
What do you mean? No, it's impossible.
Claudia.
No, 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 no.
I did everything I could, Piccina. Listen, right now what matters is getting us all someplace safe. But to do that, I need you to stay focused. Do you understand? Good. Will you watch over Mother for me? Then we are ready. Thank you again for everything.
Stay safe, Ezio. Stay vigilant. I suspect the road ahead is yet long.
Follow my lead.
Nothing to see here.
Wicked tyrants, hear me well, for your hour has finally come. The hunter has your dirty smell, I bet you're feeling pretty dumb.
แต่กูก็เสียบแล้ว ค่อยๆไป
Onward you shall slay, good
เสียบสักตัวดีไหมเนี่ย
forever taking heads of those who've done the foulest deeds and lives impious led.
ถ้ามึงเดินมาอีกนะกูจะเสียบให้มุมอับพอดีเนี่ย ไปวิ่งแล้ววิ่งแล้วเหี้ยทหารอ้าวเรามาเชี่ยเรามาผิดโค้งสัตว์โค้งหน้าน่าจะถึงนะโอเคโค้งหน้ายังได้อยู่เดี๋ยวเรากูมาคนเดียวกันเถอะกูจะเสียบให้หมดเลย โหลโหลโอเค เสียงมา อัดแล้วนะ โอเค อัดแล้ว กูยังไม่ได้คิดจะขโมยตังใครเลยเนี่ย อ๋อ ต้องเดินออกไปอีก หาทีเอ้ย เดียวเลยไม่ได้เลย สมร่าง นี่ ผสมร่างเว้ย มาเลย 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 มาเลยอีโน่ ถ้าวิ่งมันจะสงสัยป่าวะ นู่นนู่นนู่นทำไมต้องให้เดินผ่านทหารเยอะแยะวะ เจอไอ้เหี้ยนี่อีกอะโอ้ตาย สองตัวนู่น สามตัว
Joy
Diablo, they will say, when the dogs have let us now show our respect, shame and
โอ้โห เหี้ยกูอยากจะเสียบจริง
will have his way. Come to watch them fall. Spare a thought for il campione.
<laughs> กูขอเสียบได้ไหมเนี่ย เฮ้ยน้อง ช่วยไปจัดการให้พี่ที กดอะไรวะ โอเค
Hang on.
กดอะไรวะ
Stay close.
Ciao then.
เอาอ๋อ ต้องเอาไปเดิน
You have no business here, dog!
เชโตอ้าวเสียไปแค่2เองเว้ย <laughs>
Hold on.
นี่แหละ thank you อ่ะมาดิ เฮ้ย
This way.
โอ้โห ดูวิ่ง ดูวิ่ง ให้ตายเถอะ
How could this have happened to us?
เอ้าผลักแม่ทำไม
I don't know.
<laughs> ให้ตายเถอะ
Will we ever be back?
ไปวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง
I don't know.
เคลียร์ตังค์หมดเลย
What will happen to our house?
Let's go. I don't know.
Were
ไม่มีม้า
they given a proper burial?
Yes, they were.
ออกมาได้แล้ว โอเค คอมพลีทพอดี เดี๋ยว จบ อันนี้ ถ้าเราได้เดินเอง เดี๋ยว ขอจบไปเลยนะ เพราะว่า มันเสร็จโคตรไวเลย เมื่อก่อนตื่นตาตื่นใจมากเลยนะ ภาพเปลี่ยนเนี่ย โอ้โห โคตรเจ๋งอ่ะ เพราะว่าเป็นเกมฟอร์มใหญ่ๆที่เพิ่งเคยเล่นเป็น ครั้งแรกๆเลย ไอ้ที่ภาพมันสวยๆอ่ะ
We should be close.
Grazie a Dio.
เอาสิ ก็มาถึงนี่แล้วก็ต้อง ไปสิ
Stay close.
ไม่มีม้าจริงเหรอ
Buongiorno, Ezio. How could you leave Firenze without saying a proper goodbye?
Ezio!
What do you want, Vieri?
อาลีเรานี่หว่า
So many things. A larger palazzo, two new steeds, a prettier bride. Oh, and yes, your life.
มาสิหนู
My condolences for the loss of your father and brothers.
ครับ
What will happen?
อย่ายุ่งกับแม่กู อย่ายุ่งกับแม่กู
I grow tired of this game. Finish him, and do not spare the women.
จะหนีนะ เอ้า
What sorcery is this?
<laughs> Not sorcery, boy. Skill.
Show yourself!
As you wish. Here, use this.
Kill them! Kill them all!
มาเซ่คิวก็คิวดิ แต่เหมือนไอ้นี่ถ้าท้ายๆเรื่องมัน
Not get away!
จะตายนะ โอ้โห โคตรเศร้าเลย โอ้โห ขอละ ขอเหอะ ไม่เช้าอ่ะ แม่ วุฒมาแล้ว อ๋อไม่ใช่ เอ็นมาแล้ว ยุ่งกับแม่กูเหรอ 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 อย่ายุ่งกับพวกกูด้วย อย่ายุ่งกับพวกกูด้วย โอ้โห แม่กูตั้งท่าโคตรเท่ เอาซี่ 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 แม่งเร็วกว่าเยอะ เหลือคนเดียวแล้ว เหลือคนเดียวแล้ว เสียงเน้นเลย
You have my thanks.
Keep the sword, Ezio.
Do I know you from somewhere?
Don't you recognize me? It's a me, Mario!
มาริโอมาเรอ
Uncle Mario?
It's been too long, Nipote. Far too long. I heard what happened in Firenze. Terrible. Come, let's get you all away from here.
มันละมึง โอเค มันคง save แล้วล่ะ โอเค เดี๋ยวผมขอไปทำธุระก่อนไม่แน่อาจจะอัด part ต่อไปเลยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยว ถ้าอัด part ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวลงพร้อมกันเลย เดี๋ยวผมขอไปทำธุระให้เสร็จเรียบร้อยก่อน พร้อมปล่อยโหลดแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาจัดการใหม่ โอเค ยังไงขอบคุณที่รับชมครับ ยังไงชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย บอกต่อเพื่อนให้ด้วย หรือมีคำถามอะไรเกี่ยวกับพวกวิดีโอภาพอะไรพวกนี้เนี่ยก็ inbox มาถามกันได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าผมพลาดตรงไหนก็นะ เพราะว่าเป็นการทดสอบอุปกรณ์ด้วย แล้วก็ทดสอบความรู้ที่ผมมีนะครับ ผิดพลาดตรงไหนมีคำแนะนำอะไร คอมเมนต์บอกได้ inbox บอกได้ จะขอบคุณเป็นอย่างมาก ขอบคุณที่รับชมครับผม วันไหน stream ก็เข้าแวะมาคุยกันนิดนึง อยากจะรู้จักทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดู ยังไงขอบคุณที่รับชมอีกรอบนึงสำหรับ part นี้ขอบคุณครับ เจอกันใหม่ part ต่อไป Thank you.